โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิวแอดออน ดราก้อนบอลนะครับ ก็ถ้าใครสนใจแอดออนนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับ ก็ถ้าเราลงแอดออนเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมีหนึ่งไอเทมขึ้นมานะครับคือไอเทมนี้เลย นี่ฮะเป็นการเลือกเผ่านะครับดูฮะมันจะมีอยู่หกเผ่านะฮะก็มาเริ่มที่อันแรกกันฮะก็กดค้างไปครับ ปึ๊บก็เป็นเผ่า หุ่นยนต์นะฮะเออประมาณนั้นฮะ ต่อไปฮะเป็นเผ่าของฟิเซอร์นะฮะนี่เผ่าเดียวกับฟิเซอร์เลย ต่อไปครับก็จะเป็นเผ่า มนุษย์นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าเผ่าแบบจอมมารบูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเผ่าของ พวกพิกโกโลนะครับเออเผ่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเผ่าเดียวกับโงกุลนะคือเป็นเผ่าแบบอ่า ชาวไซย่าอะไรประมาณนี้ฮะซูเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเผ่าโงกุลแล้วกันนะให้กดนั่งเลยนะปึ๊บ นี่เราก็จะได้หางมาประมาณนี้เลยนะ โอเคแต่เรายังแบบเอ่อ ใส่หางไม่ได้นะเราต้องแบบเอ่อ พิมพ์ตามผมนะมันต้องใช้ เค ไอ อ่ะกิเปล่า กิหรือคีไม่รู้นะฮะ เออนั่นแหละก็ให้พิมพ์ตามผมนะถึงจะแบบใส่หางได้หรือหรือจะแบบ แปลงร่างเป็นแบบซูเปอร์ไซย่าร่างอื่นได้นะเราต้องมีอันนี้ครับ พิมพ์ตามผมเลยฮะ นี่ฮะแล้วก็ A D D ครับแล้วก็ S E นะฮะแล้วก็พิมพ์ว่า C L O S K I นะฮะแล้วก็ผมจะเอาสัก อ่าเนี่ย สักแสนหนึ่งแล้วกันกดไปฮะปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นมาหนึ่งแสนนะครับดูฝั่งซ้ายล่างนะ นี่ครับประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็ให้เรากดใช้ได้เลยนะฮะนี่เราก็ใส่หางได้ประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหมหางก็ขยับเองได้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน skin ก่อนนะเพราะว่า มันจะเป็น skin อเล็กอยู่เลยฮะ เนี่ย นี่หางก็ขยับได้เห็นไหม ก็ค่อนข้างที่จะสมจริงเลยนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น skin ผู้ชายได้ปะเออมันไม่โหลดอะ ไม่เป็นไรเป็นเป็นเป็น skin ผู้หญิงก็ได้นะ โอเคเป็นสตีฟแล้วกัน อ้าวมันไม่เปลี่ยนให้อะไม่เป็นไรนะ skin นี้ก็ได้นะ นี่ฮะประมาณนี้เลยหางก็ขยับประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เขาเจ๋งฮะแล้วเราก็สามารถอ่าแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าร่างอื่นได้นะเนี่ยทรงผมก็มี ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ แต่ว่าเรามาดูที่ไข่กันก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะไปดูพวกซุปเปอร์ไซย่านะฮะ นี่ไข่ก็มีเยอะเลยนะมีสักสี่อันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมปรับมุมมอง ให้ดูแบบชัดๆนะฮะ อ่าตัวแรกก็จะเป็น เอ่อนับปะนะฮะนับปะเออนี่ฮะประมาณนี้เลย นับปะ ต่อไปนะก็จะเป็น อ่าลูกน้องของพวกเซลล์หรือเปล่านะเพราะว่าผมจำไม่ผิดนะฮะ พวกเนี้ย ไม่แน่ใจนะฮะโอเคตัวต่อไปนะก็จะเป็น อันนี้ใครอ่ะ พี่ของโงกุลหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจนะสำหรับตัวนี้ฮะ อ๋อสามารถ trade อาวุธได้ด้วยนะฮะนี่ก็มีอาวุธแล้วก็เสื้อผ้าด้วยนะฮะเยอะแยะมากมายฮะ ต่อไปก็จะเป็นเบจิต้านะฮะนี่ประมาณนี้เลยไข่ก็มีอยู่สี่อันฮะประมาณนี้เลยนะฮะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น พี่ชายของโงกุลนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันต่อเลยนะฮะอาวุธก็มีเพิ่มมา อยู่นะฮะนี่ก็จะมีอยู่ห้าอย่างเลยนะฮะ ประมาณนี้เลย อันแรกก็จะเป็น อันนี้แบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นดาบของใครนะฮะ นี่ฮะก็ damage เจ็ดนะก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นกระบองของโงกุลนะฮะ ประมาณนี้เลยฮะนี่เห็นไหม ดูฮะวิธีตีก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นเอ่อนี่ของวิทย์นะฮะของวิทย์ นะฮะก็เป็นอาจารย์ของ ผมลืมชื่อเออเป็นอาจารย์ของ เทพทำลายล้างอ่ะเออบิวฮะบิวบิว จำได้ละเป็นเทพ เป็นอาจารย์ของบิวนะฮะต่อไปก็จะเป็นดาบดาบแซดนะฮะ ประมาณนี้เลยอันสุดท้ายก็จะเป็นดาบของทั้งนะฮะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ damage ก็จะเจ็ดหมดทุกอย่างเลยนะเห็นไหม damage เจ็ดหมดทุกอย่างเลยนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับอาวุธนะฮะ นี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชุดกันก่อนดีกว่าครับ ชุดก็เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลย โอเคมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะฮะอันนี้คือแบบเสื้อนะอันนี้คือกางเกงนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกฮะก็จะเป็นชุดของจีเลนนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้เลยดู ซิกแพคมีซิกแพคฮะดูรายละเอียดก็ทำมาค่อนข้างที่จะดีนะชุดของจีเลนนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยฮะ โอเคชุดต่อไปนะฮะก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดต่อไปก็จะเป็นของบิวนะฮะ บิวเออเดี๋ยวผมออกมาให้หมดเลยว่ะจะได้แบบรีวิวแบบ ทีเดียวเลยนะชุดต่อไปก็จะเป็นชุดของบิวนะฮะเราต้องถอดชุดของอันนี้ออกก่อน ชุดของบิวเทพทำลายล้างนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยนะสำหรับชุดของบิวนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะชุดของบิวนะ นี่ดูรายละเอียดดิ โคตรเจ๋งนะฮะ ต่อไปนะก็จะเป็นชุดของโงกุลนะฮะนี่ดูฮะรายละเอียดดูดิ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะแต่ว่ามันก็อาจจะยังบั๊กอยู่นะฮะดูเห็นไหม มันก็อาจจะบั๊กอยู่นะฮะ คือชุดมันไม่เต็มอ่ะดูดิ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับชุดของโงกุลนะฮะ โอเคชุดต่อไปนะชุดของ อ่าฮิโตะหรือเปล่านะฮะผมก็ลืมชื่อนะสำหรับไอ้ตัวเนี้ย ฮิโตะหรือชื่ออะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่จำไม่ค่อยได้นะฮะ นี่ก็มันเป็นภาคซูเปอร์นะฮะ สำหรับชุดพวกนี้นะครับ โอเคตัวต่อไปนะก็จะเป็นชุดของวิทนะฮะ หรืออาจารย์ของบิวนั่นเองฮะ นี่ดูผมชอบชุดนี้มากเลยอ่ะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย โอเค ก็ยังมีอีกนะฮะสำหรับชุด ต่อไปก็จะเป็นชุดของโกคูแบ็กนะฮะโกคูแบ็กนี่ประมาณนี้เลยฮะ นี่ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ ชุดของโกคูแบ็ก โอเค ต่อไปนะก็จะเป็นชุดของ อันนี้ใครอะ แคมบะก็แคมบ้าแคมบ้าเหรอ ไม่แน่ใจครับเออผมน่าจะเคยเห็นอยู่นะสำหรับตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจนะก็ถ้าใครรู้แบบข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะฮะ เนี่ยสำหรับตัวนี้นะ โอเคตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นชุดของ เอออันนี้น่าจะเป็นจอมันบูนะเออ น่าจะเป็นของจอมันบูนะแต่ก็ยังบั๊กอยู่นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับชุดต่างๆนะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ชุด ของ นี่เลยดีกว่าครับวิทผมชอบชุดนี้มากเลย ผมจะใส่ชุดนี้แล้วกันนะฮะ นี่ออกจะ ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ทรงผมเลยนะฮะทรงผมเริ่มจาก เอ่อ อันไหนดี นี่กันซุปเปอร์ไซย่าแล้วกัน นี่แล้วก็มา แล้วก็มา God เอ้ย มาสามก่อนร่างสามแล้วก็ four แล้วก็ God แล้วก็บู ก็อันนี้แล้วกันไอ้ร่างพวกนี้ผมไม่รู้นะฮะคือเขาทำมาออกมาเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็มาดูร่างแรกนะฮะเป็นซูเปอร์ไซย่าธรรมดานะดูทรงผมดิ ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะฮะเนี่ยประมาณนี้ฮะ สำหรับซูเปอร์ไซย่าร่างหนึ่งฮะ ต่อไปก็ซูเปอร์ไซย่าร่างสองนะฮะ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับซูเปอร์ไซย่าร่างสองนะ ต่อไปก็จะเป็นร่างสามนะนี่ดูทรงผม นี่ฮะทรงผมแบบผมยาวแบบเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะ ต่อไปก็จะเป็นร่างโฟนะฮะ ร่างโฟก็จะประมาณนี้เลย ที่จริงเขาก็มีชุดร่างโฟอยู่แล้วนะฮะนี่เห็นไหมมันจะเป็นชุดของร่างโฟอยู่แล้วนะ ประมาณนี้เลย เนี่ยแต่ผมจะใส่ทับไปแล้วกันนะฮะนี่ร่างโฟนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่า God นะฮะนี่ก็จะเป็นผมแดงนะ นี่ฮะ แล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่าบูนะฮะ นี่เลยฮะก็จะประมาณนี้แล้วกันฮะซูเปอร์ไซย่าร่างบูนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าโรดชิน อันนี้เป็นของน่าจะเป็น ของแบ็กโกคูนะ เนี่ยผมนี้ฮะต่อไปก็เป็นซูเปอร์ไซย่าบู <laughs> ผมไม่รู้จักนะอันนี้เป็นทรงผมสีน้ำเงินนะฮะ ก็ไม่รู้จักนะสำหรับร่างนี้นะฮะ ต่อไปฮะก็เป็นซูเปอร์ไซย่าโรส นะน่าจะเป็นแบ็คของแบ็คโกคูนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทรงผมและ ชุดต่างๆนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ใครที่แฟนดราก้อนบอลไม่ควรพลาดแอดออนนี้นะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ นี่ฮะสวยมากเลยชุด